ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ปราจีนบุรี Downtown Mac Thailand โครงการทำบุญและส่งมอบสิ่งของให้กับน้องๆจำนวน 12 โรงเรียน จากที่มีกระแสดราม่าจนดังไปทั่วทุกเพจวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ทางกลุ่ม biker จำนวนมากได้รวมตัวกันมุ่งหน้ามาจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อร่วมทำบุญสนับสนุน เราไปอย่างมีเกียรติมีความหวังดีและเราหวังว่าการต้อนรับครั้งนี้จะประทับใจจากเจ้าบ้าน เงินจากเสื้อที่ร่วมสนับสนุนรวม 600,000 บาท หมวกกันน็อก 200 ใบร่วม 50,000 บาท อาหาร pizza McDonald's Kfc Burger ชานมไข่มุกและโดนัทร่วม 50,000 บาท รวมโครงการครั้งนี้ 700,000 บาทที่เราร่วมมือกัน เวลา 10:30 น. Samma House รวมพลทริปปราจีนบุรีขอบคุณแฟนเพจและเพื่อนสมาชิกที่ทำให้การแบ่งปันครั้งนี้มันยิ่งใหญ่และงดงาม เวลา 12 นาฬิกาตั้งขบวนเข้าหอประชุมเพื่อร่วมจัดกิจกรรมทำด้วยความตั้งใจเพื่อให้ถึงน้องๆครูอาจารย์ที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น รายชื่อโรงเรียน 1. โรงเรียนบ้านประเทศ 2. โรงเรียนมาบเหียง หนองโพรง 3. โรงเรียนหนองปรือน้อย 4. โรงเรียนอรัญเพศรี 5. โรงเรียนวัดสัมพันธ์ 6. โรงเรียนวัดใหม่ประชุมชนมิตรภาพที่ 76 7. โรงเรียนบุยายใบ 8. โรงเรียนอนุบาลศรีมหาโพธิ์ 9. โรงเรียนบ้านหนองสัง ไลอุทิศ 10. โรงเรียนบ้านนาคลองกลาง 11. โรงเรียนวัดเนินผาสุก
ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง
12. โรงเรียนวัดชัยมงคล ทั้งนั้นกลุ่ม biker ก็ได้เดินทางผ่านมาที่สถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี และทางเจ้าหน้าที่นำทีมโดยพันตำรวจเอกมงคลโทเป่าผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์ขนส่งจังหวัดปราจีนบุรี
อาจจะมีแบบว่า
พร้อมอมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้ทำการต้อนรับและได้ทำการตรวจสอบเอกสารคู่มือรถใบขับขี่พร้อมทั้งมีการตรวจเสียงเครื่องยนต์จากท่อไอเสียว่าได้ระดับมาตรฐานหรือเปล่านั้น
ที่ตำรวจเขาเชิญชวนมาอะไรเงี้ยครับผมก็เลย ได้เปิดโอกาสได้มาทำบุญในพื้นที่นี้ปกติก็เรา ทำบุญในทุกเดือนในทั่วประเทศอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ไม่
ทางขนส่งจังหวัดปราจีนบุรีได้ทำการชี้แนะและได้มีการตรวจสอบอีกทั้งกันนั้นสำหรับรถที่ตรวจสอบแล้วไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดก็ได้มีการเปรียบเทียบปะ
ได้ติดต่อส่วนตัวกับที่เรื่องประเด็นมีดราม่านะครับ แต่ในกลุ่มก็คือไม่ได้ติดใจใครไม่ติดใจ ไม่ได้มี
รับตามข้อกฎหมายบังคับอย่างถูกต้อง
ประเด็นที่จะต้องไปติดใจอะไรครับผม
จริงๆวัตถุประสงค์ของเราครับก็คือจะทำบุญเป็นหลักนะครับ
อีกทั้งกันนั้นก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับกระแสดราม่าที่เคยเกิดขึ้นทางตัวแทนกลุ่ม Downtown Mac Thailand ก็ได้มาให้สัมภาษณ์ผ่านผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้ติดใจเอาความใดๆที่ต้องการลงมาจังหวัดปราจีนบุรีนั้น
เราก็เคารพกฎหมายเคารพเจ้าหน้าที่ตำรวจเคารพ ชาวบ้านทุกคนนะครับอันนี้ก็ถ้ามันมีเสียงดังอย่างนี้แล้วครับแล้ว พี่ๆตำรวจเนี่ยเขาเห็นว่ามันไม่เหมาะสมยังไงหรืออะไรพวกนี้ครับพวกเราเองก็ยอมรับแล้วก็
ก็เพื่อต้องการมาทำบุญเพราะโดยปกติแล้วทางกลุ่มก็ได้จัดออกทริปทำบุญกันเป็นประจำในทุกๆเดือนอยู่แล้ว
ทำตามกฎหมายครับ
ภาพข่าวนางสาวจุฑารัตน์ชาวเมือง หนังสือพิมพ์ประชาไทนิวออนไลน์ จังหวัดปราจีนบุรี